เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้
ไม่สอน
น้องการ์ตูนไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าการ์ตูนเป็นอะไรคะ
เป็นหวัด
เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ นะคะ ช่วงนี้
นี่หนูกินยาเม็ดได้แล้วนะ
ไข้หวัดกำลังระบาดเลยนะคะ
หนูกินยาเม็ดได้แล้ว
อ่าคุณหมอให้ยาอะไรมาบ้างลูก มียาเม็ดด้วยเหรอคะ
ยาเม็ด
แล้วก็มียาน้ำโอ้ดูดิ ดูน้ำสีส้มแล้ว
เรปอโด
กินยาเลยค่ะ
คนละครึ่งใช่ไหม
ยาเยอะมากเลยอ่ะ เด็กๆต้องระวังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่
ปืดเดียวนะ
กำลังระบาดนะคะ แล้วก็มือโรคเท้าปากด้วย แต่น้องการ์ตูนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ เลยให้ยามาเพียบเลยดูดิ โอ้สามอย่างด้วยกัน มียาน้ำสองใช่ไหมคะ อีกอันหนึงเป็นยาเม็ด การ์ตูน
ยาเม็ดก็สอ
น้องการ์ตูนกินยาเม็ดได้แล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆกินยาเม็ดกันได้หรือยังเอ่ย เอาเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ยาน้ำอีกหนึ่งอัน
ครึ่งหนึ่งนะ ปืดเดียวนะคะ
อร่อยไหมลูก
ไป ยาอะไร
ต่อไปยาเม็ด
สองเม็ดลูก
ให้เพื่อนๆดูด้วยว่ายาเม็ดเป็นไง กินยาเม็ดสองเม็ดเลยเหรอคะ ไหนขอดูหน่อย โอ้เป็นยาเม็ดแบบนี้นี่เองสองเม็ด น้องการ์ตูนจะกินยังไงอ่ะ กินทีละเม็ด ขมไหม ขมไหม เย่เก่งมากน้องการ์ตูนกินยาเก่งมากเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆถ้าเป็นหวัดก็อย่าลืมนะคะ ต้องอะไร
กินยากินยาดำแล้วก็กินยาเม็ดให้เป็นสายพันธุ์เอ
ต้อง ใช่ ใช่ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอต้องกินยาน้ำกินยาเม็ดนะคะ ยังไงบอกเพื่อนๆต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใช่ไหม ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพด้วยการ์ตูนไม่ได้ไปโรงเรียนสองวันแล้วนะคะ เพราะว่าไข้ขึ้นสูง โอเค ตอนนี้ให้น้องการ์ตูนไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะแล้วกดกระดิ่งให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ